วันนี้มาร้านไอศกรีมสโมสรนะคะทุกคนที่คนเยอะมากรอคิวนานมากแต่สามารถจองคิวได้ในแอป คิว คิว นะคะทุกคนที่ไอศกรีมสโมสรบรรทัดทองแล้วเราก็ได้คิวแล้วนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจองล่วงหน้าผ่านแอป คิว คิว ค่ะทุกคนเขาก็จะมีเมนูมาให้ดูนะคะเราได้คิวแล้วเราก็ต้องไปสั่งตรงนี้แล้วเขาก็จะบอกว่าโต๊ะไหนนะคะทุกคนอูจิมัทฉะลาวาหรือเมนูน้ำแล้วก็มีเมนูไอศครีมเป็นสกู๊ปด้วยนะคะทุกคนตอนแรกมันมีสามส่วนเนาะหมายถึงว่าเมนูแต่ว่าเราเปิดข้ามไปที่เขาเป็นแบบว่า recommend บอกว่าคนมาต้องกินก็คือ banana crème brûlée นะคะทุกคนแต่เราเห็นว่ากระแสมัทฉะตอนนี้กำลังมาเราก็เลยเอาอูจิมัทฉะลาวานะคะตอนแรกเราไปดูที่เขารีวิวกันนะคะเรานึกว่าเขาเขียนผิดว่าเป็นแบบว่ามูจิหรืออะไรสักอย่างอะที่มันเป็นนิ่มๆอะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่านั่นแหละแต่จริงๆไม่ใช่นะคะทุกคนหรือว่าจะเป็นเคซี่ช็อกโกแลตนะคะโกปีทีรามิสุนะคะก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะ recommend ก็คือ banana crème brûlée วันนี้เรามากินอูจิมัทฉะลาวาค่ะทุกคนมันเรียกว่า melting sundae melting sundae นะคะเป็นแบบว่า special ของที่นี่เลยเนาะก็คือเลือกทานอันนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าเออแปลกดีรสชาติมันจะเป็นยังไงนะแบบเอ้ยดูมันล้นๆเกินๆจากจานยังไงไม่รู้แล้วเราก็จะมาชิมกันค่ะทุกคนตอนแรกคิดว่าจะสั่งไอศครีมมาอีกสกู๊ปนึงดีไหมแต่ว่าตอนนั้นน่ะได้กินของคาวมาแล้วมันก็รู้สึกอิ่มก็เลยสั่งเป็นนี่เลยชานะคะมาแก้วนึงแล้วก็อูจิมัทฉะเรียกว่าชาไทยสโมสรแบรนด์นั่นเองนะคะทุกคนก็รสชาติเนี่ยไม่หวานจนเกินไปนะรู้สึกว่าโอเคเลยแบบว่ามาร้านนี้มันก็จะให้ feel แบบว่าโรงหนังสมัยก่อน feel แบบว่าเห็นไหมแก้วชาเนี่ยสมัยก่อนแล้วนั่งสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็มาเสิร์ฟแล้วทุกคนพนักงานเขาก็ถามว่าเอ้ยอันนี้ถ่ายหรือเปล่าเขาบอกว่าถ่ายอยู่ไหมนี่เหมือนเขาอ่ะก็จะแบบว่าอยากจะโชว์การที่เขาเนี่ยเอาไอติมเนี่ยจุ๊บลงไปในอูจิมัทฉะลาวานะคะทุกคนเห็นปะมันเป็นลาวาเยิ้มลงมานะทุกคนดูดิไหลตกลงมาโดยจานข้างล่างเลยอะเราก็ดูนะดูดิเห็นแบบว่าเนื้อของมัทฉะนะจริงๆเลยอะแล้วก็ไอศครีมเห็นปะคือเอาจริงๆป้าน่ากินมากก็คือคิดถูกเลยแหละอ่ะอ่ะนึกในใจแล้วภาพมันชวนกินมากเลยมันรู้สึกให้ความรู้สึกแบบเฮ้ยเรายังไม่เคยเจอเมนูประมาณนี้ที่ไหนอะไรประมาณเนี้ยอ่า หลังจากเรายนโฉมมันสักแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน เราก็อ่าได้เริ่มชิมแล้วรู้สึกว่าโหมัทฉะแบบมัทฉะจริงๆ เหมือนแบบว่ามัทฉะของแท้อะราคาเขาก็สมน้ำสมเนื้อนะ ก็คือทานอูจิมัทฉะกับชาไทยแก้วหนึ่งอะก็คือสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะทุกคน ห้าสิบห้ากับสองร้อย สิบห้าปะเออ ก็คือสองร้อยเจ็ดสิบ และทีนี้นะไอติมชาเขียวเขานะให้แบบว่ามัทฉะนุ่มๆ ไม่ได้นมจนเกินไป ถ้าสาวกมัทฉะตอนนี้แล้วก็ตอนนี้นะที่อยู่ในมัทฉะ fever นะ รับรองเลยนะว่าจะต้องถูกใจแน่นอนสำหรับที่คนไม่อยากจะทาน crème brûlée นะ แนะนำว่าอูจิมัทฉะเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะแบบว่า ทานแล้วจะรู้สึกว่าฉันไม่เสียใจเลยที่แบบว่าไม่ได้ทานเมนู special ของทางร้านแล้วมาทานมัทฉะแทน เพราะว่าเขาเนี่ยทำมัทฉะแบบว่าทำถึงเลยอะยิ่งตักเข้าไปแล้วนะดูตรงกลางนะน่าจะเป็นแบบว่าขนมปังแล้วก็ crème brûlée อยู่ด้านล่าง จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ มาตัดแบบว่ารสมัทฉะมันก็จะค่อนข้างแบบว่า มีรสชาติของมัทฉะที่ค่อนข้างจะขม แต่ว่าพอมัน คลุกเคล้ากับไอศกรีมนะทำให้มันลงตัวมากๆ แล้วก็ กินนะสองคนหนึ่งถ้วยก็คือไม่เลี่ยนนะคะ แต่ว่าส่วนมากที่เห็นโต๊ะข้างๆก็แบบเจ็ดแปดคนสองถ้วยอะไรประมาณเนี้ยก็มันก็ เราก็มันเป็นของหวานแล้วเนาะมันก็ควรจะแบบว่าอ่ะอ่ะอ่ะแย่งกันกินมันก็จะอร่อยกว่ากินคนเดียวหรือว่าแย่งกันสองคนก็โอเคอยู่ก็คืออิ่มนะจะบอกแต่ว่าอิ่มของคาวมาแล้วอะเนาะ ก็มันจะมีสตรอเบอรี่แยมข้างล่างนะคะ crème brûlée แล้วก็ ขนมปังอยู่ข้างล่างของอูจิมัทฉะอีกทีหนึ่งก็โดยรวมแล้วคะแนนเต็มสิบสำหรับเรานะชอบนะ ก็คือ เก้าจุดห้า เพราะว่าร้านนะค่อนข้างที่จะแคบมากเลยเดินเข้าออกเนี่ยแบบว่าเล็กมากแล้วก็ถามว่าคิวรอนานไหมก็ไม่ได้นานขนาดนั้นเพราะว่าเรากดล่วงหน้าแล้วเราก็ค่อยเดินมา ถ้าเราอยู่แถวบรรทัดทองนะกดล่วงหน้ามันก็จะ กะเวลาก็พอดีมีที่นั่งรอหน้าร้านนะคะทุกคนก็ระวังยุงกัดนิดนึงถ้ามาตอนกลางคืนแต่ว่าข้างในร้านก็ค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึงเดี๋ยวเราจะมีภาพบรรยากาศข้างในร้านมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ก็ ไม่แน่นะถ้าเขาขายดีมากๆเขาอาจจะขยายร้านใหญ่ก็ได้ก็จะแบบว่าฟีลโรงหนังแบบว่าตอนนี้มีเรื่องแบบว่ามีหนังเรื่องอะไรเขาก็ติดโปรโมทไว้ด้วยนะก็คือเหมือนโรงหนังสมัยก่อนเลยคือแบบถ้าใครถ่ายรูปนะโทนฟิล์มนิดนึงนะข้างหน้าโรงหนังนะ เอ้ยข้างหน้าร้านนะที่เหมือนโรงหนังนะก็คือสวยเลยวันนี้ที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราอ่ะมาหลังเลิกงานไงสภาพมันก็จะยมนิดนึงไม่ได้แบบว่ามาวันเสาร์อาทิตย์เลิกงานแล้วก็มาเลยก็เออมาลองชิมหน่อยแล้วกันอะไรประมาณเนี้ย ก็เอามาฝากทุกคนนะคะถ้า ใครไม่รู้ว่าจะทานของหวานอะไรในบรรทัดทองที่แบบว่าเปิดใหม่ ก็แนะนำว่าให้ไปลองทานไอศกรีมสโมสรได้เขาก็คือ เป็นของหวานอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำอ่ะ บ๊ายบายจ้า นี่ออกมาหน้าร้านแล้วหนึ่งคูหาเองนะคะทุกคนดูดิร้านก็ประมาณนี้ค่ะ ก็มีคนนั่งรอหน้าร้านร้านก็ประมาณนั้น สั่งแล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะจ้าเขามาเสิร์ฟ